ครับก็สวัสดีครับกับ Chetta Channel ช่างทองงานเงินครับผมวันนี้ผมนำ คลิป ในการเรียนรู้ของนักศึกษา ที่เรียนรู้ในเรื่องของการจับ ขอบพระงานเงินนะครับมา บรรยาย ในการลักษณะการสอนแล้วก็ รูปภาพต่างๆนะครับเรามาชมกันแล้วใครที่สนใจที่จะเรียนรู้ สำหรับงานช่างทองงานเงินในส่วนของการจับขอบพระ สนใจก็ สอบถามรายละเอียดกันได้วันนี้เราไปดูกันว่าบรรยากาศในการสอนเป็นอย่างไรกันบ้างไปชมครับ
แล้ว สมมุติว่าลูกสมมติว่าคนใช้คนแขวนพระนี้มันมีมันมีผลไหม
เป็นลักษณะไหนผลยังไง
หมายถึงว่ามันสึกเร็วไหมอะไรอย่างนี้มันไม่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 ใช่ไหม
โอ้อยู่นาน
เก้าสิบ
พวกกรอบ
ร้อยเปอร์เซ็นต์กับเก้าสิบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ต่าง
เออ ไม่มีผลไม่ไม่ต่างไม่มีผล ไม่มีผลเป็นพวกหนึ่งที่ผสมเพราะว่ามันประหยัดเงิน
อืม
สองมันถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์มันทำงานง่ายกว่า แต่มันเปลืองเรา
มันจะนิ่มมันจะนิ่มกว่า
เออ มันเปลืองเราส่วนมากเขาผสมกันนี้แต่ผมทำไม่ค่อยผสมร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่า กำไรเราก็คิดรวมไปแล้วไม่ต่างกันเท่าไหร่เอาทำงานง่ายดีกว่า นะ
ปกติก็ตามเขาขายกันกรอบเงินเก้าสิบสองจุดห้าอะไรเงี้ยก็แปลว่าผสมเยอะใช่ไหม
อยู่ที่เราปรับไฟบางทีถ้าเราอ่อนมันหน่อยเดี๋ยวมัน มันมันแข็ง
อืม
เออแข็งแล้วก็ต้องเริ่มใหม่ <laughs> ไม่ได้
ไม่ผสมความร้อนไม่ถึง
ใช่ความร้อนไม่ถึง ความร้อนมันยังไม่ถึง ดู ความกว้างของแผ่นข้าง เราจับนี่ อันนี้สี่นะ
อืม
สามจุดแปดประมาณสามจุดเก้านะสี่มิล มาดูสองฝั่ง ถ้ามันทำกรอบกันน้ำมาไม่ดีมันก็จะเพี้ยนอันนี้สี่มิล นะ ถ้าสี่มิลเราเผื่อไว้จุดหนึ่งจุดสอง
ก็เป็นสี่จุด
แผ่นข้างเพื่อให้เข้าขึ้นรูปกับตัวกันน้ำ นะครับจับให้แนบ สนิท จับให้แนบสนิท ให้มันชนกัน นะ เนี่ยมือเราต้องคล่องบีบ การจับ แผ่นข้าง กับกันน้ำนะ เราทำให้มันแนบสนิท แล้วก็ให้มันอยู่ตรง center หัวแหลมมัน นะครับบีบเข้าไปเสร็จ เราขีดมัน mark มันขีดมันเพื่อมาตัด นี่เห็นใช่ไหม
อ่า
เรา mark นะ
ครับ
ตัด อืมโอเค ก็จะอยู่ประมาณนี้ มันจะมาชนกันนะ นะ นั้นสองฝั่งนี้ต้องได้ฉาก เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวน้ำประสานปิด โอเค อ่ะถ้างั้นอย่างนี้ รัด อ่ะเราเจาะนี่ได้แล้วก็เดี๋ยวใช้ฉลุ เปิดเอา เออขี้เกียจจะเข้าเนี่ยเนี่ยเบาๆแค่นี้พอแล้วมันกิน ไปที่แผ่น แผ่นข้าง นะวันก่อนทำแผ่นข้างเสร็จแล้วก็เดินหน้าประสานแผ่นแผ่นหน้า ตะไบฉลุเปิดอันนี้คือชุด ของแผ่นหน้านะ ใส่ลองเทสดู ตะไบเปิดมัน ฉลุเปิดตะไบก็ออกมาเป็นแผ่นหน้าแล้ว วันนี้เราทำแผ่นหลังประกบ ขึ้นมาเป็นแผ่นหลัง นะครับโดยเปิดฉลุวงในก่อนแล้วก็มาตะไบวงใน ให้มันเข้าเหลี่ยมเข้าร่องเสร็จ แล้วก็ตะไบวงนอกเสร็จเราก็มาลองทดลองใส่ แผ่นหน้า กับแผ่นหลังดูนะครับอันไหนไม่ลงเราก็ไปตะไบแก้ไขเพิ่มเติม นะครับ ให้มันเข้าร่องเข้ารอยลงได้ เผื่อกันพับอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยว วันนี้เราจะมาขึ้น ตัวเขาเรียกว่า พญานาค ตัวข้าง นะครับ คือพญานาคแล้วก็หัวสิงยกซุ้มหัวสิงก็คือด้านบนนี้เข้าเหลี่ยม เดี๋ยวเรามา ขึ้น ไอตัวแผ่นที่จะใช้ทำ พญานาคก่อนนะครับ เอา ขึ้นความหนาที่ประมาณสัก หนึ่ง ถึง หนึ่งจุดห้า มิลนะเดี๋ยวเราไปรีด ทำขึ้นรีด เริ่มต้นที่ตะไบหยาบก่อนเพราะมันมีพื้นที่ขัดเยอะ ตะไบหยาบพอใกล้ๆจะเข้าได้ขนาดแล้วเราค่อยใช้ อันละเอียด เข้าไปทำ พอ